สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 66 วันอาทิตย์นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 1 9 กับ 3 นะคะ 70 71 73 75 79 11 13 15 17 19 113 791 139 379 579 เนาะ จับคู่ก็ 7 1 1 7 7 9 9 7 7 3 3 7 9 3 3 9 เนาะ ให้เอา 5 มาใส่อีกตัวหนึ่งจะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้นะคะ 51 53 57 59 หรือจะ 71 73 75 79 ก็ได้เนาะ นี่ สำหรับลาว VIP นะคะ ลาว VIP กับสามัคคี VIP เด้อมาแนวทางคล้ายๆกัน สามัคคี V กับลาวเฉพาะกิจ 9 กับ 6 4 กับ 7 40 42 46 47 49 60 62 64 67 69 96 76 74 460 973 จับคู่ก็ 97 79 64 46 67 76 9 47 74 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับซื้อด้วยกันเด้อนี่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ